สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็มารีวิวนะครับ มื้อนี้ก็จัดส่งตู้ให้ลูกค้านะครับผม ตู้ใบสีดำนะครับ มื้อนี้ วันอาทิตย์ครับ รอบแรกนะครับผมมื้อนี้ก็จัดส่ง2ใบนะครับ นี่ใบสีดำนี่ ก็ใบสีเขียวฝั่งนั้นนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม รับผลิตตามแบบนะครับ ทุกขนาดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมอยู่สัตหีบนะครับผมไปลงให้ลูกค้าอยู่สัตหีบนะครับผม จังไรก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมแล้วก็ ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ TikTok